สวัสดีมิตรรักแฟนบีทุกท่านนะครับผมวันนี้นะก็ไม่รู้จะลงคลิปอะไรดีนะจริงๆตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละก็ไม่ได้ลงอะไรนะแล้วก็เอ่อตอนแรกอาจจะตีหอแต่ว่าช่วงนี้ขี้เกียจนะเป็น <laughs> อยู่ในช่วงขี้เกียจอยู่ก็เลยยังไม่ค่อยได้ตียังไม่ได้ค่อยได้ไต่หอต่อสักเท่าไหร่นะ มาเดี๋ยวนี้จะมาจัดทีมตี arena ขำๆอ่ะพอเอ่อพอมาเรียงดูแล้วปุ๊บตัวละครดาบฟันวิญญาณที่เข้ามาใน phase เนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมดน่าจะเก้าตัวนะผมน่าจะไม่นับผิดนะเดี๋ยวขอไล่ดูก่อน น่าจะมีแค่เก้าตัวนะที่เข้ามา phase ล่าสุดเนี่ย ตอนนี้ดาบฟันวิญญาณทั้งหมดที่เข้ามามันมีสิบตัวอ่ะมีเก้าตัวนี้แล้วก็มีตัวแรกเลยก็คือจะเป็นทางด้านของลุงซันเงสึนะก็คือจะเป็นดาบฟันวิญญาณของอิจิโกะเป็นทั้งหมดสิบตัวอ่ะนี่มีมีคาเซชินี่อีก อ่าเก้าสิบ สิบเอ็ดอ่ะคาเซชินี่เป็นสิบเอ็ดตัว น่าจะมีอยู่แค่นี้นะสิบเอ็ดตัว เดี๋ยวขอเลื่อนดูก่อน อืม นี่มัน tier ต่ำแล้วไม่น่ามีแล้ว อืมอืมโอเคอ่ะดาบฟันวิญญาณของ phase เนี่ยมันเข้ามาทั้งหมดสิบตัวรวมกับลุงซันอีกเป็นสิบเอ็ดตัวซึ่งคาเซชินี่เนี่ยน่าจะต่ำสุดละที่ผม อ่าที่ผมอัพก็คือเราน่าจะอัพน้อยสุดละคาเซชินี่เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะมา test เป็นทีมเซตนี้กันอ่ะเป็นเก้าตัวนี้เอาจริงโซอ่าโซไม่ได้สลับนะโซอาจจะไม่ได้ ไม่ได้เวอร์วังอะไรขนาดนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองไป test ขำๆแล้วกันนะสำหรับทีมนี้โอเคก่อนหน้านั้นเดี๋ยวมาสุ่มอันนี้ก่อนไอกิจกรรมตีชิงแชมป์โลกที่ผ่านมาประมาณสองวันก่อนนะอันนั้นผมได้อยู่อันดับหกอ่าเราตีจนแบบถึงวินาทีสุดท้ายเลยได้อันดับหกนะก็ได้เอ่อไอหินไอเนี่ยไอโทเค็นวิจัยเนี่ยมาประมาณสามสิบกว่าๆรวมกับอันเก่าอีกนะก็ถือว่ามีสี่สิบห้าอันมาตอนนี้ผม <laughs> ยังไงเราตัวที่เราอยากปั้นอยู่นะก็ยังจะเป็นทางด้านของอ่าโฮสกิมารุนะเออก็เลยเดี๋ยวจะสุ่มไม่ได้ก่อนเพราะตอนนี้เศษอาวุธเอ่ออันนี้มันอาวุธเศษอาวุธผมมีอยู่ โอเคอ่ะเศษมีอยู่สามสิบเจ็ดไข่สิบห้าอันเดี๋ยวมาลองดูว่ามันจะได้หรือเปล่ามาไม่ใช่ว่ากดปุ๊บครั้งท้ายๆปุ๊บได้มาเป็นอาวุธเฉพาะได้มาอาวุธเต็มนี่กวนประสาทมากนะโอเคงั้นขอหมื่นห้าก็ยังดีมา เอ่อจำไม่ได้แล้วว่าตอนนี้มันเป็นเราได้เศษหรือเราได้ตัวละครนะ ปั๊บปั๊บปั๊บ อ่านี่ได้เศษได้ห้าอันโอเคขาดแปดอัน อันนี้ได้อันนี้ได้ตัวละครได้เศษตัวละคร ที่เศษอาวุธแล้วนี่เศษตัวละคร ปั๊บปั๊บได้ห้าเศษ มานี่เศษอาวุธ ถ้านี้ได้สิบเศษนี่จบเลยนะได้อาวุธเลย สิบเศษไหม มันน่าจะมีโอกาสได้สิบอยู่บ้างถ้าจำไม่ผิด โอ้โหได้ห้า เท่ากับว่ารอบอันนี้ได้เศษไม่แปลว่าเราขาดอีกอีกครั้งหนึ่งเนาะเราถึงจะได้อาวุธเลย เฮ้ยก็ขาดอีกแค่ไม่เท่าไหร่ว่ะเรามีอยู่สี่เรามีอยู่เศษอยู่ห้าอันเนาะโอ้นี่ได้โซ่ขนนก โอเคเราอ่าเท่ากับว่าขาดห้าอันขาดห้าอันเดี๋ยวค่อยไปหาทีหลังแล้วกัน ขาดห้าอันไม่น่าจะหายากหรอกนะ น่าจะไม่กี่สัปดาห์น่าจะได้ละ ถ้ากิจกรรมมันวนมานะ เอ่อ ตอนนี้เรามีอยู่ อยู่ไหนวะ อ่า มีนี้อยู่ สี่สิบเจ็ด ก็อีก อีกครั้งหนึ่งได้ แล้วก็ตัวถัดต่อจากโฮสกิมารุตัวถัดไปที่อยากทำก็คือจะเป็นหน้าของไอเซนนะนี่ ไอเซนร่างผีเสื้อ เอ้ย ไอเซนร่างหนักแน่ อ่า ประมาณนี้ ซึ่งวันเนี้ยมันมีการอัปเดตใช่ไหม ก็ไม่แน่ใจนะว่าพรุ่งเนี้ย วันเนี้ยที่เขาอัปเดตเป็นการอัปเดตเพื่อพรุ่งนี้เป็นกิจกรรมครบรอบสาม อ่า ครบรอบสามปีหรือเป็นการอัปเดต ส่วนมากแล้วปกติมันไม่อัปเดตวันศุกร์นะ ปกติส่วนมากแล้วมันจะ ถ้าเป็นอัปเดตเซิร์ฟปกติเนี่ย มันจะอัปเดตประมาณวันพุธพฤหัสอะไรประมาณนี้ป่ะ แต่วันเนี้ยเป็นวันศุกร์อัปเดตเนี่ย พรุ่งนี้อาจจะมีกิจกรรมครบรอบเข้า ก็เป็นไปได้ เดี๋ยวต้องรอลุ้นเอาแล้วกันนะ ก็เดี๋ยวมาลุ้นอีกทีนึงว่าจะมีตัวละครใหม่เข้าหรือจะไม่มีนะ ถ้าครบรอบสามปีไม่มีตัวละครใหม่เข้า ก็นั่นแหละครับ ก็พอจะเดาได้นะว่าเกมก็ไม่น่าจะได้ไปต่อแล้วก็ ถือว่าเล่นรอ วันปิด อืม ประมาณนั้น ส่วนตัวเนี่ย ถึงเกมมันจะไม่ค่อยมีอัปเดตอะไร แต่ว่าผมก็เติมปัจจุบันอยู่นะ เติมปัจจุบันเรายังเติมอยู่ปกติ อ่ะเนี่ย อย่างเนี้ยกิจกรรมที่ผ่านมาเนี่ย เติมไปก็ค่อนข้างอันนี้อยู่นะ ห้าพันกว่าแต้มก็ สองพัน กว่าบาทแล้วกัน ตีไปประมาณ สองพัน กว่าบาท อ่ะ ประมาณนี้ ก็ยังถือว่าเรายังสนับสนุนไปเรื่อยแหละ เล่น เล่นไปอย่างมีความสุขนะ ไม่ได้เดือดร้อนอะไรใคร โอเคมา เดี๋ยวเรามาตี arena กัน อันนี้ผมไปลอง test กับคุณจินมาละครั้งหนึ่ง มาเดี๋ยวเราจะมาลองตีคุณจินดู ป๊าบก็ให้ แต่จริงๆตัวละครมันไม่ค่อยได้ มันไม่ได้ตีหมดทุกตัวหรอก มันไม่ได้ ulti ทุกตัว ต้องบอกอย่างนี้ เพราะว่าบางตัวมันไม่ได้ บางตัวมันไม่ได้ตีอ่ะ อ่ะซัดเข้าไป
無駄だと言っているのがわからない。
ไอพวกตัว turn ulti turn สองอ่ะ ไม่ได้ ulti เลย
貴様らは
ไอพวก ulti turn แรกเก็บหมด
もはやなすすべはない。
เซมบงขาดหน่อยนึงนะ อืม สองตัวหลังเขาจบ turn เราเขาก็น่าจะตายอยู่ดีอะ หรือตาย turn นี้เลยเนี่ย โอเค ตาย turn นี้เลย สรุปแล้วคือก็ไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ จะเล่นเป็นหอ เอ่อ หอเต่าก็ไม่ได้นะ เพราะว่าตัวละครมีไม่ครบ ขาดหอเต่าตัวหนึ่ง อ่า นี่เจอทีมถึก เจ้าผมไม่อยากเสี่ยงรอบอะ แต่ว่า เอ๊ะ แต่ว่ารอบเรา แต่ว่าแต้มเราถึงอะไรอย่างนี้หรือเปล่า อ่ะ อันนี้ให้ความรู้อีกอันนึง กรณีที่แบบแต้มเราถึงเนี่ย มันจะมีเขาเรียกว่าเป็นเหมือนจุด save จุด save แต้ม อ่ะ มันน่าจะเป็น save ประมาณนี้นะ เพราะว่าผมเคยที่แบบว่า เอ่อ แต้มเหลือ สองพันสี่ร้อย แล้วเราโดนตี แต้มมันก็ไม่ลดนะ อันเนี้ยมันน่าจะ save ไว้ตาม ตามแต้มอย่างนี้มั้ง ไม่แน่ใจนะว่า หรือผม หรือผมคิดไปเองวะ หรือผมคิดไปเองว่ามันไม่ save แต้มเดือนนี้วะ อืม ไม่แน่ใจว่ามัน save แต้มเปล่านะ หรือผมมั่วเองวะ เออ นั่นแหละ ช่างมันเถอะนะ <laughs> โอเคมา เดี๋ยวเรามาตีนี้กัน เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเสียแต่ เดี๋ยวเสียไอ้นั่นฟรี โอเค มาตีนี้ดีกว่า เขาบอกว่ามันก็ใกล้เคียงกันนะนี้ ก็เพราะฉะนั้นเราก็ตีได้ไม่มีปัญหาหรอก มา ไฮเนโกะ เอ้ย เดี๋ยว ตัวซับนี่ เดี๋ยวลองสลับสลับกันดูแล้วกัน
わからない。
อาจิโซเอาลงก็ไม่ได้ ulti เดี๋ยวลองเอาไปไว้ตัว sup ดูดีกว่า เผื่อจะ work แล้วเราก็เอาตัวอื่นมาไว้ มาไว้ลงตัวหลักแทน อยากเห็น ulti ไม่ใช่อะไร อาจิโซนี่ใส่โซยังไม่สุดนะ อย่าบอกว่าโซไม่สุดดิ ใส่แค่โซช่องสองเลยซ้ำ ช่องสามไม่ได้ใส่นะ อาจิโซ
私があなたを守ってみせる。
รอดปะเนี่ย ป้าก็ให้ เอ่อ ของเขามีป้ามุรามาสะ เบียคุยะ เราจะโดนตีตายเองปะเนี่ย
見くびられたものです。
อย่างว่านะเป็นทีมคอนเทนต์ อ่ะ โอโดนแช่อ่าฮะเซมบงอด ulti เลยทีนี้
戦う意志もな
โอ้เซมบงอุตส่าห์ไม่ตาย เสียดายว่ะ
い。
อด ulti จ้อย อ่ะ ชิไรกิก็โดน อ่าโอเคยังได้ ulti หลายตัวอยู่ แล้วก็ ปั๊บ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  อัน อ่า โซกิโนะถ้าอยู่ตัว support ไม่ใช่ โซกิโนะ โซกิโนะ
見くびられたものです。
เอ๊ะไม่ใช่เลย เออ ถูกละ โซกิโนะโคโตริถ้าอยู่ตัว support นี้มันไม่ติดเอฟเฟกต์พัดนะ
私の前、
มันจะมีเขียนไว้อยู่แหละ
なすすべはない。
มา ลองพิษดู ปั๊บปั๊บ อืม ติดบล็อก ระนาวเลย
ランサドールゼロ。
อันนี้โซไม่ได้สลับนะ อาจจะเบา ไม่เบาหน่อยอ่ะ เบาเลยอ่ะ โอ้ แล้วโดนแบบฮิวซับมาเรื่อยๆ อันนี้น่าจะแพ้ ไม่น่าชนะหรอก เอาอะไรไปชนะ
もはやなすすべはない。
เออ ว่าจะเอาไอดีคุณแก๊ปมารีวิวอีก เออ ยังไม่ได้รีวิวเลยฮะ เดี๋ยวดูก่อนแล้วกัน ถ้าพรุ่งนี้ไม่มีอีเวนต์ อ่า ถ้าพรุ่งนี้ไม่มีอีเวนต์อะไร เดี๋ยวยืมไอดีคุณแก๊ปมารีวิวพรุ่งนี้เลยแล้วกัน ลืมเลย เอ้ย รู้งี้เอาคลิปนี้ไว้เมื่อวาน แล้ววันนี้เอาเป็นของคุณแก๊ปน่าจะ work กว่าฮะ มา <laughs> ดูจากนี้ยังไงก็ไม่ชนะนะ กดไป เดี๋ยวเราสลับตัวขำๆ มา เอ่อ ทีมโจมตีผมอยากเอานี้ไว้นี่ เอาอันนี้ไว้นี่ ถ้าเป็นหออันนี้ นี่ไฟล์ของตัวเองได้รับ damage เอ่อ ได้รับอัตรา damage กับอัตราลด damage แต่ถ้าเป็นอันนี้ มุรามาสะเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อันนี้ Final Damage บวก อ่ะ เดี๋ยวลองนี้ไปลองใช้ดู Final Damage ไม่แน่ใจว่ามันจะแรงหรือเปล่า มา เอ่อ คนนี้ บวก R ถัดไป จัดไปจัดไป ถ้าพรุ่งนี้ตัวละคร ถ้า เอ่อ ไม่ใช่พรุ่งนี้สิ เผื่อกิจกรรมไม่ได้เข้าพรุ่งนี้ ถ้าอีเวนต์ครบรอบสามปีมีตัวละครใหม่เข้า ผมว่าโอกาสที่เกมจะอัปเดต มันก็ยังพอมี แต่ถ้าครบรอบสามปี ไม่มีตัวละครใหม่เข้า อันเนี้ย ก็เตรียมแยกย้ายกันนะ <laughs> เออ ส่วนตัวตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรเล่นนะ ส่วนมากก็เล่น แอล แอล กับเพื่อนบ้าง อ่า วันพีซ บอตี้รัสบ้าง ขำๆนะ แค่เบื่อไม่มีอะไร แล้วก็รอ Ragnarok Origin เออ อันนี้ยังพอได้ตีเทิร์นสองอยู่ ที่จริงเราต้องเอาโซเกโนะไว้ก่อนดีวะ ปั๊บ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 ตัดเลือด ที่อย่างนี้น่าจะเอาโซกิโนะไว้ก่อนนะ ไปเนี่ยเอฟเฟกต์มันสวยนะ เอฟเฟกต์ ulti สวย แต่ว่าค่อนข้างเบาไปหน่อยนะ ต่อให้ใส่อัพสุดยังไง ผมว่ามันก็ค่อนข้างเบาอ่ะ มันต้องได้ฆ่าศัตรูตัวหนึ่งก่อน มันถึงแบบจะเก่งขึ้นเรื่อยๆ เอาจริงมันน่าจะตีแรงขึ้นตั้งแต่ฆ่าตัวแรกเลย แต่ถ้าจะให้ดีๆก็คือฆ่าหลายๆตัวไปเลยอ่ะ ถึงจะดี แบบ ulti ทีนึงเก็บสองตัวอย่างเงี้ย damage เพิ่มขึ้นเยอะเลยนะ สี่สิบหรือหกสิบเปอร์เซ็นต์ประมาณนั้นแหละ อ่า มุรามาสะ โอเคได้ ulti อ่ะ โฮสกิก็ได้ ulti โฮสกิมารุ ปั๊บก็ให้ ที่จะปั้นโฮสกิมารุเนี่ย ก็ถ้าใครติดตามมาก็จะรู้นะว่ามันจะมีช่วงที่กิจกรรมหนึ่งหนึ่งเนาะ อ่ะ ผมอยากเอาปั้นไว้ลงกิจกรรมหนึ่งหนึ่งของโฮสกิมารุ เคยเปิด เคยให้ดูอยู่แหละตอนนั้น ถ้าใครจำได้ จะลองดู ก็ถ้ารอบเนี้ยสามปีไม่มีตัวละครมาใหม่ เอ่อ เศษแดงผม ผมจะเอาไปทำโซละ อ่ะ เศษแดงตอนนี้น่าจะมีอยู่สักสองร้อยกว่าๆ เดี๋ยวจะเอาไปทำโซ เพราะว่า เอ้ย แต่ว่าหรือจะเก็บไว้ก่อนดี เก็บไว้ทำหลังจาก อืม เก็บไว้ทำโซหลังจาก อ่า ไอ้นั่นมันชื่ออะไรนะ โคกะเข้าน่าจะดี อ่า นี่เป็นนี้แล้ว เดี๋ยวลอง ลองลองหลายๆหอแล้วกัน เพราะส่วนมากคนก็จะใช้แต่หอเดิมๆนะ หอใหม่ๆไม่ค่อยมีคนใช้อะไร อันนี้ดีกว่า หอเสือนี่น่าจะขายไม่ค่อยจะออกนะ <laughs> ส่วนมากก็เห็นใช้แต่หอ หอหงส์ หอเต่า หอมังกร หอเสือเนี่ยน่าจะไม่ค่อยมีคนใช้เท่าไหร่นะ ไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ อ่าเขาให้ สองล้านกว่า
無駄だと言っているのがわからない。
ซัดเข้าไป
貴様ら私の前、
ติดพิษติดแข็ง
もはやなすすべはない。
อันติ แต่นี่ก็เจอทีมถึกเหมือนกันแฮะ โอ้ ซุยฟงไม่เข้าเลยอะ เอ๊ะทำไมซุยซุยฟงนี่เลือดเต็มหลอดเลย ถ้าใช้เป็นแบบทีม อ่า ทีมปกติจริงๆซุยฟงเนี่ย จะตายก่อนเพื่อนเลยนะ เพราะซุยฟงนี่ตัวบางๆนะ อ่า แช่แข็งสตัน นี่เขาเล่นเป็นสาย ซี ซี ฮะ อันนี้ก็ไม่น่าจะชนะนะ นะโซกิโนะไม่ได้อันตีด้วย เผลอๆแนวหลังเราจบ turn ก็ตายเนี่ย นั่นไง ปั๊บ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  อืมอืม มาพ่อให้ แล้วโดนเลือดไหลตายครับจังหวะนี้ เอ๊ะมันยังไม่ถึงเลือดไหลตาย อ๋อโดนสะท้อนตายก่อน โอเค สรุปแล้วคือ ทีมคอนเทนต์ <laughs> ถ้าจะเอาจริงถ้า อ่า ถ้าสมมติคนอยากปั้นแบบ เฉพาะทีมดาบฟันวิญญาณจริงๆอ่ะ ถามว่าปั้นได้ไหม ผมว่ามันก็น่าจะปั้นได้ แต่ว่าตำแหน่งอะไรน่าจะต้องเปลี่ยนใหม่ อืม แต่ว่าเอาจริงๆมันตบทีมต่อ เท่าที่ผมดูเนี่ย ต่อให้เราใส่โซใส่อะไรสุดจริงๆอ่ะ ถ้าเราใช้แต่ตัวดาบฟันวิญญาณเก้าตัวเนี่ย มันน่าจะตบพวกทีมถึกไม่ค่อยเข้า แล้วเราจะโดนสวนคืนตายประมาณนี้ ถ้าให้จัดจริงๆก็น่าจะต้องเป็น ประมาณนี้ ทีมประมาณนี้ อ่า ทีมประมาณนี้ ส่วนตัวบนผมว่าไฮเนโกะอยู่ตัวแรกดีกว่า แล้วก็โฮสกิมารุ อันนี้อยู่ข้างหลัง อ่ะ ทีมประมาณนี้ได้ ถ้าใครอยากเอาไปทำเล่นนะ แบบนอกเมตาบ้างนะ ถ้าใครแบบเบื่อทีมเก่าๆแล้วนะ แบบอะไรก็ไม่รู้ทีมไปไหนก็เจอแต่ทีมกันเดิมๆนะ ก็เอาทีมคอนเทนต์ไปเล่นแล้วกันนะ <laughs> ขำๆแล้วกันนะ ประมาณนี้ โอเค คลิปวันนี้เอาจริงก็ไม่รู้จะลงอะไรหรอก ก็หาอะไรมาทำเรื่อยเปื่อยนะ ก็ได้ประมาณนี้แหละ โอเค ก็ใครดูมาถึงตอนนี้นะ ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดคลิปถัดไปได้ ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้ เดี๋ยวจะแปะคลิปทางซ้ายเพจทางขวาแล้วกันนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมตอนนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม